ลูกฟันขึ้นแล้วแต่ยังใช้ผ้าอ้อมจุ่มกับน้ำอุ่นเช็ดทำความสะอาดปากให้ลูกอยู่ ยังไม่กล้าใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันแปรงฟันให้ลูก น้องยังบ้วนปากไม่เป็นยาสีฟันนี้ลูกกลืนได้ไหมคะแม่ คือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรที่จะดูแลนะคะ แปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกค่ะ นั่นก็คือเพื่อป้องกันฟันผุแต่ถ้าสมมุติว่าฟันลูกนะคะโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ยังใช้แปรงสีฟันแปรงฟันไม่ถนัด สามารถที่จะบีบยาสีฟันนะคะ ใส่กับผ้าสะอาดนะคะ แล้วก็ถูแปรงฟันให้ลูกได้ แต่ถ้าฟันลูกนะคะโผล่ขึ้นพ้นเหงือกมานะคะ ประมาณ สองมิลลิเมตรแล้วนะคะ ใช้แปรงสีฟันแปรงฟันได้สะดวกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะใช้ยาสีฟันนะคะ บีบใส่กับแปรงสีฟัน แล้วก็ดูแลแปรงฟันให้ลูกนะคะ น้องยังบ้วนปากไม่เป็นนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะ คุณแม่นะคะ สามารถที่จะแปรงฟันให้ลูกด้วยวิธีดังนี้ได้
แล้วให้ลูกนอนหว่างขาของคุณแม่ในลักษณะแบบนี้ มือนะคะ ที่ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่นั้นนะคะ จะต้องสอดนะคะ เข้าที่ใต้ขาของคุณแม่ นี่คือขาของคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่นะคะ เอาขานะคะ อ่าล็อกแขนลูกไว้ในลักษณะแบบนี้อ่าล็อกแขนลูกไว้ในลักษณะแบบนี้เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราล็อกไม่ดีมือเราจะไม่สามารถที่จะประคองและแปรงฟันลูกได้อย่างถนัดมือ แปรงฟันใจเย็นฉันคือนางฟ้านี่ลูกฉันเองไม่เป็นไรเด็กร้องไห้ เด็กก็คือเด็กอ่ะนะคะแล้วเธอก็แปรงฟันอย่างใจเย็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปุ๊บนะคะผ้าเช็ดออกฟึบนะคะเนาะด้านในก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ระหว่างซี่ฟัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฟึบนะคะเนาะเอาผ้าเช็ดออกฟึบนะคะเนาะแค่นี้เองจะ
เห็นไหมคะ แปรงฟันให้ลูกนั้นง่ายมากๆเลย ยาสีฟันนี้ถ้าลูกกลืนเข้าไปจะอันตรายไหม ถ้าคุณแม่นะคะ เลือกใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กของคินดี้นะคะ ขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์นะคะ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เหมือนกันกับแม่โบ และคุณแม่นะคะ ใช้ปริมาณยาสีฟันนะคะ ปริมาณที่เหมาะสมตามช่วงวัยของลูกก็คือตั้งแต่ฟันซี่แรกจนถึง สาม ปีนะคะ บีบยาสีฟันนะคะ เท่าเมล็ดข้าวสารนะคะ หรือว่าแค่เปื้อนแปรงแล้วก็แปรงฟันให้ลูก หากคุณแม่ใช้ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมกับวัยนะคะ แม้ลูกจะกลืนยาสีฟันเข้าไปก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ เพราะว่าปริมาณฟลูออไรด์นะคะ นั้นถือว่าน้อยมากค่ะ หวังว่าแม่คงจะสบายใจนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเนาะ อย่าลืมนะคะ ยาสีฟันนะคะ ควรเลือกใช้เป็นแบบมีฟลูออไรด์เพื่อช่วยป้องกันฟันผุลูกได้ แล้วก็สามารถเลือกใช้เป็นความเข้มข้นของฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมา แต่ถ้าลูกนะคะมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุนะคะ อาจเลือกใช้เป็นยาสีฟันความเข้มข้นของฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ได้ค่ะ เลือกใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะ ไม่เผ็ดไม่แสบปาก ลูกเผลอกลืนเข้าไปก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆนะคะ สามารถกดได้ตะกร้าแม่เลยค่ะ